Hola สวัสดีค่ะ
Hola.
เรียนภาษาสเปนใน 1 นาทีวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ EP นี้เป็น EP แรกนะคะ เริ่มต้นที่คำว่า สถาปนิก
Arquitecto.
นักบินอวกาศ
Astronauta.
ช่างตัดผม
Peluquero.
นักมวย
Boxeador.
คนขายเนื้อ
Carnicero.
ช่างซ่อมรถ
Mecánico de coches.
พ่อครัว
Cocinero.
ทันตแพทย์
Dentista.
นักสืบ
Detective.
นักดำน้ำ
Buceador.
คุณหมอ
Médico.
นักธุรกิจ
Hombre de negocios.
คนทำความสะอาด
Señora de la limpieza.
ช่างไฟฟ้า
Electricista.
แล้วก็พยาบาลค่ะ
Enfermero.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆในชุดแรก EP แรกนะคะ เดี๋ยวจะมี EP ที่ 2 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายนะคะ มาเรียนกันต่อนะคะใน EP หน้าสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adios.